นะไหว้ครูนะของพระอาจารย์ประสูติเมื่อปี 2553 แต่ท่านอาจารย์ประสูติเนี่ยมาเป่าทองเสริมบารมีให้แก่ศิษยานุศิษย์ในกรุงเทพท่านเลยให้ลูกศิษย์นะหล่อครูใหญ่พานบุญหนุนดวงไว้มอบกับลูกศิษย์ลูกหาในพิธีเป่าทองนะเมื่อวันที่
ครับ
20 มีนาคมปี 53 เป็นวันเสาร์
ครับ
5 เหมาะสำหรับการปลุกเสกเครื่องรางครูใหญ่พานบุญหนุนดวงท่านกำหนดเป่าทองนะเมื่อวันที่ 27 นะถึง 28 มีนาคมปี 53 เนี่ย
ครับ
ที่ห้างโลตัส
ปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้า นะ
ชั้น 5ที่ผ่านนะครับครับ
ที่ เมื่อปี 53 ผู้ใหญ่พานบุญเนี่ยนะพระอาจารย์ประสูติเนี่ยท่านร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อชื่นวัดทุ่งชน
ครับ ครับ
อยู่จังหวัดตรังครูใหญ่พานบุญหนุนดวงค่อนข้างเป็นของที่เขาบอกว่าแรง
ครับ แรงครับแล้วก็
นะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สูง
ครับ
ผู้ที่จะบูชาต้องเป็นคนที่เข้มงวดในการบูชาเช่นนะถ้าบนบานศาลกล่าวสิ่งใดกับครูใหญ่พานบุญแล้วถ้าสำเร็จต้องรีบแก้บนตามที่บนบานไว้อย่าให้ขาดโดยเด็ดขาด
นี่
นี่แหละฮะ
ย้ำมีการย้ำอย่างนั้นเลย
ต้องย้ำ นะบางคนลืมไง
ครับบางคนลืมแกล้งลืมก็มีแกล้งลืมก็มี
บนแล้วลืม พอสำเร็จแล้วแกล้งลืมก็มีใช่นะแก
มันอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเด็ดขาด
เอาคาถาหน่อย
ครับ
นะคนที่อยากเห็นแม่มีคาถาหรือเปล่ามีฮะคาถาของอาจารย์ประสูติวัดในเต่าเลยว่าไงพี่โกวิทฮะคาถาเนี่ย
ครับฮะ คาถาบอกว่าโอมนะมามีมานะเนนุนะนินะสวาหะสวาโหมนะฮะทุอะ ทุมอะทุมยะ นะฮะปุสะอะ แหมก็ยากเหมือนกันนะคุณนุชา <laughs> ปะสุภุพะนะฮะปะ
อืม
นะปะปุทุมทุมทุมออาสเนหา
อืม อืม
มนุษสจิตตินะออาสเนหามนุษสจิตตังออา
อืม อืม
มูลพลังออาพุทธามะมิทังนี่
ฮะ
<laughs> คาถาว่าจะจบได้นี่
ถ้าใครอยากได้แบบเอาไปท่องเลยเนี่ยติดต่อพี่โกวิทนะเพราะต้องเอาไปพร้อมพันบุญถ้าเอาไป่ท่องเฉยๆก็คงไม่ได้เรื่องอะนะ
<laughs> ได้ ใช
ต้องไปพร้อมพันบุญเลย
<laughs> ใช่ใช่
นะ
พูดถึงตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ
ห้างโลตัสปิ่นเกล้าคุณวิชา
นะฮะ
เดี๋ยวนี้โลตัสปิ่นเกล้านี่ชั้น 5นี่เป็นสนามที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่ง
โอ้เห็นว่าเซียนใหญ่ๆเข้าไปอยู่เยอะเลยนะ
ของกรุงเทพมหานครแล้ว ไปอยู่ตรงนั้นเพียบพูดกันง่ายเลย้
โอ ฮะฮะ
นะครับนะฮะก็มีเยอะแยะมากเพราะทางสนามท่าพระจันทร์เนี่ย
ฮะ ครับ
ช่วงเย็นก็ปิดแล้วคุณวิชา5 โมงเนี่ยปิดแล้ว
อ่าฮะ
ทีนี้บางคนเนี่ยที่เป็นเซียนใหญ่ก็อยากจะไปตอนกลางคืนก็ไม่รู้จะไปไหนตรงนั้นมันใกล้
ครับ ไปนั่งพูดคุยกันด้วยอะนะ นะฮะ
นะที่อื่นๆมันอาจจะไกลเพราะว่าส่วนใหญ่บ้านของเซียนใหญ่จะอยู่ในละแวกแถวนั้นนะฮะมันอย่างนั้น
ครับ ครับฮะ
ก็เลยไปอยู่แถวนั้นกันเยอะ
แล้วห้างเนี่ยเวลาเข้าไปมันเย็นสบายไงและสามารถจะเดินซื้อเลือกของอย่างอื่นได้ด้วยก็เลยเซียนก็ไปอยู่กันเยอะ
ครับ ถูกต้อง ครับ ครับนะฮะ นั่นแหละถ้าใครที่อยู่แถวนั้นหรืออยากจะไปเที่ยว
ครับ
โลตัสปิ่นเกล้าชั้น 5เปิดแล้วอย่างเป็นทางการ
ฮะ
มันอย่างนั้น
คือท่านชอบพระเก่าที่นั่นก็มี
มี
ท่านชอบวัตถุมงคลสร้างใหม่เครื่องรางของขลังที่นั่นมี
ที่นั่นก็ มีทุกอย่าง
ครบเลย
นะครับนะไป
นะท่านไปที่ พาต้าปิ่นเกล้า
ไปกันได้เลย
ชั้น5
โลตัสไม่ใช่พาต้าครับโลตัส
โลตัสอ๋อพาต้าก็มี
ถ้าพาต้าชั้น 2 ตรงทางเข้าลานจอดรถนั่นแหละฮะ
ชั้น2ใช่ไหมฮะอ๋อ ฮะเพราะผมพอดีว่าผมไปคุ้นกับพาต้าเพราะว่าพาต้านี่เขาเนิ่นนานพอสมควร
ชั้น 2เยอะแยะ พาต้า มี นั่นเยอะ ใช่ใช่นะครับ
นะแต่ว่าที่ใหญ่ตอนเนี้ยก็มาอยู่ที
ครับ พาต้าก็มีที่หลักๆก็มีอาจารย์ประจำอุอรุณ
่ ครับ
แล้วคุณตุ้มพาต้าที่เป็นหลักๆของพระเก่านะ
ครับ ฮะ
มันอย่างนั้นนะฮะส่วนที่
ครับ
โลตัสก็มี คุณเล็กรูปหล่อนี่เป็นหลักใหญ่อยู่เฮียกวงกิติธรรมจรัสคุณอาคมทรงสถาพรเจริญคุณโทนทองพระเครื่อง
ครับ อ่า โอ้
คุณนันท่าพระจันทร์
โอ้ฮะ
อะไรเปี้ยงท่าพระจันทร์
อืม
เยอะแยะ
โอ
มาแม้แต่กระทั่ง้จิมมี่ลานโพยังไปอยู่นั่นเลยนะ
ยังโอ้ฮะฮะก็แหมนะฮะ
ครับฮะ
เซียนดังๆทั้งนั้นเลย
ครับครับครับฮะฮะ
นะ มาดูงานไหว้ครูหน่อยพี่โกวิท
ครับฮะ
งานไหว้ครูวันพฤหัสบดีที่ 26 เมษายนใกล้แล้วนะ
ครับ
เวลา 9:09 น.หลวงพ่อวงวัดประชาวงศารามนะจัดงานไหว้ครูบูรพาจารย์สักยันต์นะน้ำมันว่าน
ครับ ครับ
ยามหามงคล
ครับ
1 ปีมีครั้งเดียว
ครับ
นะที่วัดประชาวงศารามตำบลกรูดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ฮะ ครับ
นะขอเชิญศิษยานุศิษย์นะไปร่วมงาน
ครับ
ตามวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน
ครับคือ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือจ่าโกวิทแย้มวง
ครับแต่เที่ยวนี้อาจจะไม่ได้ไปเพราะว่ามันช่วงปิดเล่มหนังสือคุณวิชา
ไปแน่นอน เอ้าเหรอฮะ โอ
มันอย่างนั้นถ้าไปอยู่ช่วงต้นเดือนเนี่ยต้องไปได้
้ฮะ แล้วปีนี้ไม่ใช่วันหยุดเยอะด้วย
ครับมันอย่างนั้นนะฮะ
นะวันหยุดเยอะแล้วพอใกล้เข้ามาปุ๊บเนี่ย
ใช่
นะก็ต้องนะปิดเล่ม
ครับ
ฉะนั้นอาจจะไม่เจอพี่โกวิทที่งานนั้น
ก็เรียนให้หลวงพ่อทราบแล้วเพราะว่ามันอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นวันที่26 เมษายน
ครับ
วันที่26 เมษายนตรงกับวันพฤหัสแรกของเดือน6ไทย
โอ้
ของท่านเนี่ยจะมีทำแต่เพราะวันปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็พอถ้าใครจะไปสักยันต์ต่างๆก็เลยซิบๆกลับมาอย่างที่เห็นกันเนี่ยนะฮะหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว
โอ้ นี่แหละฮะยืนเท่กันนี่แหละฮะ
<laughs>
นี่สักทั้งนั้นเอ้พี่โกวิทคนไหนเนี่ย
ยืนอวดหลังกันอยู่เนี่ยนะฮะ <laughs> นะครับได้แล้วฮะ
<laughs> โอ้เนี่ย
ก็เยอะ
นี่ต้องเป็นคนที่หลังใหญ่ๆอย่างนี้นะถึงจะลงได้ดีนะ
เยอะ ครับ อย่างที่บอกฮะว่าสักธรรมดาที่แบบฝังไอ้ที่ลงเข็มเนี่ยจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
ถ้ามาเจออย่างนี้เข้าอ่ะเรียบร้อย
เจอ <laughs> เขาบอกว่าง่ายๆเลยเลือดสาด
ครับ เลือดสาด
เลือดสาดงานนี้มีเลือดนะฮะนี่แหละฮะเพราะว่า
นะครับเนี่ย
หลวงพ่อเนี่ยท่านเน้นเลยนะ
ครับ
แล้วที่ลงนี่คือเหล็กจานเลยนะ
เหล็กเลยครับไม่ใช่อื่นๆนะไม่ใช่ไม้นะครับ
แล้วไม่ได้สักนะท่านเขียนใช่ไหมฮะ
เขียนแล้วครับฟากฟากฟากเลยคุณนุชาลากกันยาวเลยอ่ะมันอย่างนั้น
เลือดซิบอะฮะนี่แหละแต่เขาบอกว่าเจ็บนะ
ต้องช่วยกันกดอะไม่งั้นมันสะดุ้งคุณนุชาต้องช่วยกดนั่ง
เขาบอกว่าเจ็บแต่ว่าไม่มีใครเคยเข็ด
ครับ ครับเจ็บแป๊บเดียวไง
นะฮะ
เจ็บไปมาสักพูดง่ายๆสัก20-30 วิกันนี้เราก็ทนกันได้อะ
โอ้
มันอย่างนั้นนะ
ฮะ
มันไม่เจ็บยาว
โอ้
มันอย่างนั้น
แล้วการที่เอาสิ่งมงคลใส่ตัวเนี่ยนะฮะถึงเจ็บไงก็ยอม
ใช่
นะฮะ
นะครับหลวงพ่อท่านก็ลงให้อะไรให้แล้วก็มีน้ำมัน
นี่แหละฮะ แล้วหลวงพ่อวงนี้ไม่ได้ลงแบบพร่ำเพรื่อนี่
ครับ ครับปีละครั้งเดียว
ปีหนึ่ง ปีละครั้งเดียวเอง
ครับใช่ใช่
นะลูกศิษย์ลูกหาเลยเยอะเนี่ยนะ
ครับเนี่ยไปกันเพียบหมดเลยดูดิฮะนั่งจับกัน
ครับ
<laughs> ครับ
มีอีกงานหนึ่งวันพฤหัสเหมือนกันแต่วันที่10พฤษภาคม
อีกงานหนึ่งครับ ครับ
นะเวลา 10:09 น.
ครับ
พ่อท่านหลีดวัดป่าโมกนะพังงาและพ่อท่านสูตรวัดในเตาตรังจะทำพิธีไหว้ครูบุรพาจารย์และปลุกเสกหลวงปู่ทวดหน้าตัก16นิ้ว3ถอด
ครับ ครับ ครับ
3ถอดนี่ต้องบอกอธิบายนิดนึงคือถอดได้3ชิ้น
ถอดได้3ชิ้นนะเดี๋ยวจะมีรูปหลวงปู่ทวด
ครับ ครับฮะ
มาหน้านี้ที่เห็นเนี่ยนะครับคุณอาจารย์คือท่อนบนอาจจะชิ้นหนึ่ง
ครับ 3 ถอด ครับ
องค์หลวงปู่ทวด
ครับ
แล้วก็ตรงฐานบัวชิ้นหนึ่งแล้วก็ฐานด้านล่างชิ้นหนึ่งเป็น3ถอดที่มาประกอบกันมันยกไม่ไหวแล้วคุณอาจารย์
ครับ ครับ ยกไม่ไหว
มันยังไง
เป็นชื่อรุ่นนี่นะฮะรุ่นมหาโพธิสัตว์ไหว้ครู
ครับ ครับ
55นะทำพิธีภายในถ้ำนะพระพุทธโกสี
ครับ
วัดในเตานะตำบลในเตาอำเภอห้วยยอด
ห้วยจังหวัดตรัง
จังหวัดตรัง
ครับฮะ
นะพระเกจิอาจารย์นั่งปกปลูกเสกก็มีพ่อท่านเอื้อมวัดบางเนียน
ครับ
นะพ่อท่านพุ่มวัดทุ่งใหญ่หลวงปู่ปะวัดเขาดินเนี่ยอายุมากๆนั่นเลยนะ
ครับ 115 ปีเนี่ยครับ
พ่อท่านนวลวัดสายล่า
ครับ
พ่อท่านท้วมวัดศรีสุวรรณพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ
ครับ ฮะ
พ่อท่านผันวัดทรายขาวสงขลาพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มพ่อท่านคอยวัดภูเขาทองพ่อท่านหลีดวัดป่าโมก
ครับ ครับ ครับ
พ่อท่านสูตรวัดในเตา
ครับ
นะพ่อท่านหลีดนี่เป็นเจ้าพิธี
เป็นเจ้าพิธีนะ
ถ้าเอ่ยชื่อมาแต่ละท่านเนี่ยนะปกติปลุกเสกองค์เดียวก็ขลังแล้ว
ถูกต้อง
นะเพราะแต่ละองค์นี่ดังๆทั้งนั้นนะทางใต้ตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
เบอร์หนึ่งทั้งนั้นเลยเนี่ย
เบอร์หนึ่งนั่นใช่ใช่
นะที่มานี่เบอร์หนึ่งทั้งนั้นเลยนะ
ครับครับครับ
นี่แหละฮะก็ใครที่นะฮะสนใจ
ครับ
นะอยากจะไปร่วมพิธีในวันที่10พฤษภาคมก็เตรียมตัวไว้ไปได้เลยนะ10 พฤษภาคมแล้วก็ไปบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้หรือสั่งจองได้ไหมผมรู้
ครับนั่นแหละ สั่งจองโอ้โหขนาด16 นิ้วใหญ่
ครับ
มันอย่างนั้นองค์หนึ่ง70,000 กับ 90,000 หรือจะไปเอาองค์เล็กๆอะไรพวกนี้ก็ได้
ครับ ครับ
นะครับเหลืออีกนิดเดียวเห็นทีมงานส่งสัญญาณมาแล้ว
ครับ
แนะนำหนังสือคุณจะเอาพ็อกเก็ตบุ๊กอะไรต่างๆพวกนี้
หนังสือนะฮะ พ็อกเก็ตบุ๊กก่อนนะฮะเนี่ยศาสตร์เข้มพุทธคุณขลังอมตะเกจิดังเมืองมหาชัย
นะฮะ ครับ ครับ
นะเล่มนี้นะฮะก็ในเล่มเนื้อหาน่าสนใจมากมายด้วยกันนะฮะ
ครับ
สมนาคุณเหรียญนะเจริญพร
ครับ รุ่นแรก
นะ รุ่นแรก
ของหลวงพ่อมาลัยวัดบางยะแพรก
ไปดูเอกคัมภีร์ฉบับล่าสุดนะหน้าปกเป็นยังไงเอกคัมภีร์นี่แหละฮะ
ครับ มาเป็นหลวงพ่อปู่
พระพุทธรูปใส่แว่นหลวงพ่อปู่นะสมนาคุณพระคำดวงหนุนดวง
ครับ ครับ
นะอีกเล่มหนึ่งนิตยสารอภินิหารพระเครื่อง
ครับหนังสือเล่มเหลืองพระเครื่องอภินิหาร
กราบ
นะครับนี่ก็
เหมือนกันหลวงพ่อปู่แต่นั่งเต็มองค์
มาหลวงพ่อปู่เหมือนกันครับผมนะฮะ
วัดโกกากจังหวัดสมุทรสาคร
ครับก็
นะช่วงสงกรานต์นี้ไปส่งน้ำพระนะ เนี่ยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
น่าไปส่ง ได้ไปส่งได้เลย
นะหลวงพ่อปู่
ครับนะฮะ
นะนี่แหละฮะก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีใหม่ไทยนะขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ไปเอาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ ครับ
นะสิ่งอะไรที่มันทำให้ท่านสบายใจนะในปีนี้ปีใหม่ไทยเนี่ยนะฮะขอให้ท่านมีความสุข
ครับ ครับ
นะจากใจนะรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะวันนี้เวลาหมดนะฮะผมอนุชาทรงศิริและจ่าโกวิทแย้มวงศ์ต้องกราบลาท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา
เรื่องธรรมะ